ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมทั้งหลายครับวันนี้ช่องภูไทรถไถทำกินกับซิมารีวิว เครื่องเสียงว่าเสียมันติดรถไถนะครับ ให้ฟังครับ เพราะว่า ไปซื้อดอกมันมาแล้วครับเนี่ย เอามาใส่แล้วก็เลยสีฟังในบ้านครับบ้านนี่ก็กึ่งกลางแจ้งแน่ ก็ฟังก็โอ้โอเคอยู่ครับนี่ นี่ครับ เป็นหน้าม่วงครับเนี่ย สั่งมาทาง ลาซาด้าครับ อืมทวิตเตอร์ก็เสียงใส่ดีอยู่ครับนี่ เออสั่งมาก็ได้ ปีนี้จะเป็นของกาเทียครับนี่ ยี่ห้อกาเทีย อันนี้ผมเอสซีระเบิดด้วยครับด้วยนี่ตูนี่ครับ เป็นไม้อัด ไอ้อย่างกันนะ ที่มันเป็นอันนั้นนะครับ เอ็ม บี เอฟ หรือมันอย่างนี้แหละครับจำซื้อบ่ได้ครับ อืมเพราะว่าครับแต่รถไถหลายผมรู้จักเขาซื้ออันนั้นครับ อันนี้ปากสิบนิ้วครับ เสียงก็รู้สึกว่าโอเคอยู่ครับ แต่ว่าเปิดช่องพอร์ตมันใหญ่โพดก็เลยเอามาไม้มาปิดกันไว้จังหน่อยครับ พอดีเสียงมันจะแน่นขึ้นอีก เออ อันนี้ก็บ่แม่นสร้างหรอกครับ ขี้ดื้อประยักฟังครับ ก็เลยซื้อมา นี่ครับ รีวิวให้ฟังครับ แต่ว่าว่าสิเปิดให้ฟังเปิดบ่ได้ครับ เพราะว่ากล้องโทรศัพท์เอามาถ่ายรูปอยู่ครับ นี่ครับ ปีก็ได้ นี่ครับ อืมต่อกับท่านได้แล้วหรอกครับ แต่ลองเสียงมาแล้วก็เออโอเคอยู่ครับนี่ อันนี้ก็ สั่งมาทางลาซาด้านะครับ อืม ตัวนี้ก็คาดดี คาดดีนี่เป็นของของเบอร์เทคครับนี่ อ่า แล้วก็ ก็พอฟังอยู่ครับ เพราะว่าเอ็ดฟังเองบ่ได้ว่าสิเอาไป ขายให้ไผเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ได้ เปิดเสียงเปิดหยังก็ เออ แต่ว่าต้องได้จำกับครัวมาแวดไว้ก่อนครับนี่ เพราะว่ายังบ่สมบูรณ์แบบ ให้น้องชายมาลองให้เบิ้งครับ ก็เลยเออ แต่ทีแรกก็เอานี่แหละครับ แนวชาร์จ แบตเตอรี่แล้วมาพ่วงไฟบ่พอครับ มันบ่ทันอัดเบสหนักๆเนี่ยผัด ไอแนวชาร์จนี่ผัด ไฟบ่พอ ไปเอาสวิตช์ซิ่งตัวนี้มาผัดเออ ได้การอยู่ครับนี่ สวิตช์ซิ่งตัวนี้ก็ ให้ไฟพอ สมราคาอยู่ครับในไปเอาของหลานมาเปิดลองเบิ้ง อันนี้ก็ของยัง ของเก่าครับนี่ ยังใช้ได้อยู่แต่ว่ามาลองเบิ้งของใหม่ก่อน เอาพอได้ฟังนี่แหละครับม้วนเจ้าของผู้อื่นสิว่านั่นเลยก็ ก็บ่รู้นำเพราะว่าบ่ได้เอ็ดขายครับนี่ อืม เอ็ดไว้ฟังเจ้าของ มาแต่ไปไทยให้ไทยหน้า ก็สิ พอได้นอนฟังนั่งฟังเนี่ย ครับรถไถก็จอดคือเก่าแหละครับนี่ ไม่ได้ไปใส่ครับเอ็ดของมักก็มันแล้วก่อน เอาครับพ่อแม่พี่น้องกะผู้เด้อ มักเครื่องเสียงน้ำกันกะกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับ ช่องภูไทรถไถทำกินครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเอาคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้ครับ สวัสดีครับ